วันนี้วันมาฆบูชา วันที่ 22 กุมภาพันธ์ ณ วัดท่าขนุน อำเภอทองผาภูมิ กาญจนบุรีนะครับ นี่หลังจากเวียนเทียนเสร็จแล้วเด็กๆก็เล่นประทีปกัน เป็นประทีปที่เขาจุดเอาไว้เป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ณ วัดท่าขนุนแห่งนี้ สวยงามมากนะครับ ได้เห็นที่ไกลนั่นก็เป็นยอดเจดีย์นะครับ คืนจันทร์เพ็ญแห่งมาฆบูชา เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พาเด็กๆคือเด็กชายดนุพลแผนสมบูรณ์ เด็กชายธนพิสิทธิ์แผนสมบูรณ์ เด็กหญิงวชิรารัตน์แผนสมบูรณ์ นำโดยข้าพเจ้านาย Bancha Paensomboon พาลูกๆมาเวียนเทียน
ไปไหนเนี่ย
ได้บุญกันทั่วหน้าขอให้เด็กๆโตไวๆ ฉลาด มีสติปัญญาที่เฉียบแหลม ประสบความสำเร็จทั้งชีวิต ทั้งหน้าที่การงานการเรียนการศึกษาหน้าที่การงานทุกประการด้วยเถิดด้วยอานิสงส์แห่งการมาเวียนเทียนในวันมาฆบูชานี้ เมื่อสักครู่ก่อนที่จะมาเล่นประทีปวันนี้ก็ได้ลอยโคมกันแล้ว
เดี๋ยวมันจะมาอันนี้ เช่ มันไปแล้ว พ่อระวังขึ้นมาเพราะข้างบนดับหมด
นี่ครับคือบรรยากาศโดยรอบ
ไม่มีไม้ก็ใช้ไม้หน่อยไม้ อุ้ย ลาลา ลาลาลาฮาบาบาลาลา ฮา ฮา ลา ฮา ฮา โอ้ย ไฟฟ้า ตามอุ้ย
ว่ามันเริ่มดำขึ้นมา ว่ามันเริ่มดำ